หกสิบ นับปี เจ็ดสิบ นับเดือน แปดสิบ นับวัน คืออะไร หลายคนคงเคยได้ฟังคลิปจากคนที่มีชื่อเสียงในสังคมท่านหนึ่ง ที่แชร์ต่อๆกันมา เป็นการให้สัมภาษณ์เรื่องวัยในบั้นปลายชีวิตของเขาบอกว่าเขาหวังอะไร หรือมีวิธีในการดำเนินชีวิตในบั้นปลายอย่างไร และมีคำพูดที่ว่าวัย หกสิบ ปีให้นับปี วัย เจ็ดสิบ ปีให้นับเดือน และวัย แปดสิบ ปีให้นับวัน ก็มีคนบอกว่าเห็นด้วยกับวิธีคิดแบบนี้ แต่ไม่เห็นด้วยกับการนั่งนับวันนับเดือนนับปีที่เหลือในชีวิต คนที่เขามีฐานะมั่นคง ก็มักจะพูดว่าพอแล้วชีวิตนี้ คนฐานะปานกลางก็คงพูดและคิดเหมือนกันว่าพอแล้วชีวิตนี้ คนที่ลำบากก็ยังอาจจะต้องทำอะไรเล็กๆน้อยๆถึงแม้จะอายุมากแล้ว เพื่อหาอะไรไว้เลี้ยงประทังชีวิต ซึ่งทั้งสามสถานะไม่มีใครคิดหรือทำผิด แต่บั้นปลายชีวิตของคนแต่ละคนควรจะบริหารชีวิตตัวเองอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับสภาพชีวิตของแต่ละคน เรื่องนี้เป็นอะไรที่วิพากษ์วิจารณ์กันไม่ได้ เข้าหลักคำพระที่ว่า นานาจิตตัง หมายถึงต่างจิตต่างใจต่างคนต่างก็มีความคิด บางคนก็คิดว่าคนที่มีอายุมากแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตาม ไม่แนะนำให้นั่งนับวันที่เหลือก่อนตาย แต่อยากให้รักษาสุขภาพกายและสุขภาพใจ โดยเฉพาะสุขภาพจิตให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ไม่ใช่เพราะให้ได้บุญ แต่เพื่อทำให้จิตใจมีความสุขมากที่สุด ก่อนที่จะจากโลกนี้ไป โดยไม่ต้องไปคิดว่าจะกำลังตายหรือจะต้องจากไปเมื่อไหร่ บางคนเลือกที่จะทำมาหากินเท่าที่จะทำได้ตามสังขาร อย่างสนุกกับงาน โดยใช้ประสบการณ์ที่สะสมมาตลอดชีวิต มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และให้คำปรึกษาทางจิตวิทยา ในลักษณะของจิตอาสา เขาเหล่านั้นก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ในวัย หกสิบ ขึ้นไป หรือ เจ็ดสิบ ขึ้นไป ถ้าฐานะดีอยู่แล้ว ก็ควรทำอะไรให้สังคมส่วนรวม หรือคนที่ต้องการความช่วยเหลือบ้าง ก็จะดี หรือคนที่อยู่ในฐานะที่ยังคงต้องหาเลี้ยงตัวเอง ก็หาอะไรทำเพื่อเลี้ยงตัวเอง และช่วยสังคมไปด้วย อย่านั่งรอวาระสุดท้ายของชีวิตโดยไม่ได้ทำอะไรเลยครับ